อะตึง กรับ
วันนี้ฝันดีไปด้วยกันกับ ASMR ค่ะ
ปิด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 ชับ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 ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ บวบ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 
รู้นะรู้ว่าเธอก็เงียบพอดี เลยอยากจะชวนให้เธอมาตีกันไปยาวๆตีตีกันนะเออฉันรอโดเธอหรือเปล่าลุยกันดึกยันเช้าไม่มีเราไปไหนรู้นะรู้เลยอยากจะช่วยดูแล
อุ่นตุนต้มหนึ่ง
ใครมาต่อแยกกับเธอฉันพร้อมจะวอ
อุ่นตุนต้มหนึ่ง
รักรักจริงไม่ขู่แฟนรู้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เธอแค่เหยียบเอาไว้เราดีลกันตรงนี้มาตีกับฉัน
ว้าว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 
ร้องเองฟังเองปวดหัวทิพย์ส่วนใครที่อยากฟังเพลงนี้ในเวอร์ชันปกติก็เข้าไปใน YouTube ได้เลยแล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงว่าตีกันให้มันอะอะอะเลยจ้า ผู้ก่อตั้งจกก๊กคือเล่าปี่แต่ถ้าพูดไม่รู้เรื่องนี้ต้องเล่าใหม่พามขุนพลเล่าปี่น่ะกวนอูแต่ถ้าหนูอ่ะกวน พามโจผีน่ะโอรสโจโฉแต่โจโจ้อ่ะโอราโอราโอราพามขุนพลทองบางเต็กแต่ขุนโคอ่ะบางโต พามพามพาม สุดยอดเกม Strategy อาร์ พี จี สามก๊กอารีนาจัดกิจกรรมปัตยาปอกปอกภาคสองแจกขุนพลทองบางเต็กและ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ฟรี สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ติดตามข่าวสารได้ที่สามก๊กอารีนาดาวน์โหลดเล่นพร้อมกันได้แล้ววันนี้
สามก๊กอารีนาโหลดเลย